สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีวิวไฟ LED ตาแมวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟสีเหลืองนะครับ รุ่นนี้จะทำสีเหลืองออกมาสีเดียวครับผม ดูที่ตัว body กันก่อนนะครับ เป็น LED 2 ชั้นนะครับ ก็คือจะมี 2 ด้านนะครับ ตรงนี้ กับด้านข้างนะครับ ก็คือติดตั้งลักษณะนี้นะครับ จะใช้เป็นไฟเลี้ยวก็ได้นะครับ เป็น Daylight ก็ได้ ไฟส่องป้ายทะเบียนก็สวยนะครับ ประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ body นะครับ อลูมิเนียมนะครับผม ตัว body เป็นอลูมิเนียมครับ โคมใสเลยนะครับ ชุดชิ้นเลนใสเลยครับ LED ตัวนี้รองรับได้ 12 โวลต์นะครับผม ก็ติดตั้งกับรถทั่วไปได้เลยนะครับผม ใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับ Modify แต่งได้ตามใจเลยครับ จะใส่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ จะเจาะใส่ fairing ไปเลยก็ได้นะครับ ใส่รถยนต์ก็ได้นะครับ ส่องป้ายทะเบียนรถยนต์ก็ได้ เดี๋ยวจะลองไฟให้ดูนะครับผม สายหุ้มฉนวนมาเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งไม่ยากครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อกับแบตเตอรี่ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะ dim ไฟให้ดูนะครับผม นี่นะครับ สองด้านนะครับ ออกลักษณะนี้ครับ ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้นะครับ ทิกไฟนะครับ ก็เลือกใช้งานได้หลากหลายนะครับผม ไฟสีเหลืองนะครับ ติดเป็น Daylight ก็สวยนะครับ เพราะว่ากินไฟแค่ 3 วัตต์เองครับ ก็เปิดได้ยาวๆครับ ไม่ร้อนด้วยนะครับ 3 วัตต์นี่กินไฟน้อยมากๆครับ เดี๋ยวทิกไฟให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ก็ถ้าใส่กับรถก็จะมี delay เนาะ อาจจะกระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ อยู่ที่เราเลือกแต่งได้เลยนะครับ จะ modify ไปแนวทางไหนนะครับ เดี๋ยวจะเป็น Daylight เปิดยาวเลยครับ ติดโมแต่งใต้ท้องรถก็ได้นะครับ ไฟสวยนะครับ ดูโทนเหลืองนะครับ ออกเฉดประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ถ้าอยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติมยังไงนะครับ สอบถามมาที่น้องแอดมินได้เลยนะครับผม เดี๋ยวทีมงานจัดการเพิ่มเติมให้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ